สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวใหญ่ในวงการเทคโนโลยีกันสักหน่อย เพราะ Microsoft เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส สี่ ออกมาแรงเกินคาด จนทำให้หุ้นพุ่งขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ในช่วง After Hours และนี่คือ สิบ ข้อสรุปแบบเข้าใจง่ายที่คุณควรรู้ หนึ่ง EPS และรายได้รวมชนะทุกคาดการณ์ Microsoft รายงานกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ที่ สามจุดหกห้า ดอลลาร์ เทียบกับที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ สามจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ ขณะที่รายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสี่สี่ พันล้านดอลลาร์ ดีกว่าที่ตลาดคาดที่ เจ็ดสิบสามจุดแปดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ สอง เติบโตเร็วสุดในรอบ สาม ปี รายได้เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และกำไรสุทธิพุ่งไปที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ จากเดิม ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ ถือเป็นอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในรอบกว่า สาม ปี สาม Cloud คือพระเอกของเรื่อง ธุรกิจ Intelligent Cloud ทำรายได้ ยี่สิบเก้าจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์ โต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะ Azure ที่โตถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์ทุกเจ้าคาดไว้ สี่ เปิดตัวเลข Azure รายปีครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกที่ Microsoft เปิดเผยรายได้รวมของ Azure ทั้งปี ซึ่งทะลุ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ โต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อน เป็นการยืนยันตำแหน่งผู้นำคลาวด์อย่างแท้จริง ห้า แนวโน้ม คิว หนึ่ง ก็ยังสดใส Microsoft คาดว่าไตรมาสหนึ่งของปีงบประมาณใหม่ รายได้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงกลางของช่วงนี้ยังสูงกว่าคาดของตลาด และ Azure คาดว่าจะโตต่ออีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หก การลงทุน CapEx มหาศาล บริษัทเผยว่าไตรมาสหน้าเตรียมลงทุน CapEx มากกว่า สามสิบ พันล้านดอลลาร์ และถ้าลงทุนเท่านี้ทุกไตรมาสจะกลายเป็น CapEx ปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดเคยประเมินไว้ที่ หนึ่งร้อยจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เจ็ด Office LinkedIn และ Copilot โตต่อเนื่อง หน่วย Productivity and Business Process ทำรายได้ สามสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าคาด และ Microsoft ระบุว่า Copilot เริ่มทำรายได้ต่อผู้ใช้ได้สูงขึ้นอย่างชัดเจน แปด Copilot ของ Microsoft ไม่ว่าจะฝั่งองค์กรหรือผู้บริโภค มีผู้ใช้รายวันรวมกันมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนต่อเดือน และเริ่มขยายไปสู่ GitHub และ Windows แล้วด้วย เก้า More Personal Computing เริ่มฟื้น หน่วยนี้ทำรายได้ สิบสามจุดสี่ห้า พันล้านดอลลาร์ โต เก้าเปอร์เซ็นต์โดยยอดขาย พี ซี ทั่วโลกเริ่มฟื้นตัว ขณะที่ Windows และ Xbox ก็ยังไปต่อ สิบ Microsoft เท่ากับบริษัท สี่ ล้านล้านดอลลาร์ ล่าสุดมูลค่าตลาดของ Microsoft ทะลุ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ เป็นบริษัทที่ สอง ต่อจาก Nvidia ที่แตะระดับนี้ ในขณะที่บริษัทก็ปรับโครงสร้างภายในอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ ซี อี โอ ของ LinkedIn ดูแลออฟฟิศเพิ่ม และปลดพนักงานกว่า หกพัน คน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มเติม จุดแข็งระยะยาวของ Microsoft ที่นักลงทุนจับตา ฐานผู้ใช้งานมหาศาลจากทั้งฝั่งองค์กรและผู้บริโภค อย่าง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Windows Teams และ Xbox ความสามารถในการรวม เอ ไอ เข้ากับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุกวัน เช่น Office, Outlook, GitHub, Windows การลงทุนระยะยาวใน Data Center และโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ที่จะกลายเป็นกระดูกสันหลังของ เอ ไอ โลก การกระจายรายได้จากหลายกลุ่มธุรกิจทำให้ไม่พึ่งพารายได้จากแหล่งใดแหล่งหนึ่ง คำเตือน ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และนำเสนอข่าวสารเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลและพิจารณาด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ และนั่นก็คือภาพรวมของผลประกอบการ Microsoft ไตรมาสล่าสุดครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของบริษัทในฐานะผู้นำด้านเทคโนโลยีและ เอ ไอ ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ หรืออยากให้ผมวิเคราะห์บริษัทไหนเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ